ลึกขนาดไหนเราก็มา ขอ FC บอกเห็นไหมยายน่ารักไหม ลำโชว์ วันนี้ทุกคนนะเหมือนได้ขึ้นเรือไปกับผมอะเราอยู่ในเรือตอนนี้3 คนและอีกประมาณ10,000 คนก็นั่งอยู่ในเรือกับเราด้วย ได้ช่วยสดๆเร็วๆนี่แหละ เห็นไหม ลุงสนิทใช่ไหม โอ้น้ำท่วมมาเต็มบ้านน่ะ อ๋อแล้วลุงสนิทอะลุงสนิทอะนะ ใช่มีคนบอกพี่แบงค์นี่เป็นคนที่สุภาพมากๆจริงครับ ใช่ใช่ลุงสนิท เดี๋ยวเรากระดึบเข้าไปหาลุงสนิทหน่อย จ้ะ ของเราเหลือกี่ชุดแล้วเนี่ยตอนนี้ เหลือ4 ชุดใช่ไหม4 ชุด บ้านป้าแมวด้วยนะ คุณยายน่ารักนี่น้องแชมป์ติดภารกิจครับแชมป์จอมพลัง ทุกคนมีภารกิจมีงานจริงๆก็สละเวลามาช่วยกันครับ ได้ยังได้ยังเอาหย่อนให้หน่อยหย่อนให้ข้างบ้านหน่อยนี่มา หย่อนก่อนหย่อนก่อน อยู่กี่คนจ๊ะ2จ้าโอเคไปถุงหนึ่ง รับของไหวนะ โอเคอ้าวมาเลย หนักเลยถุงเบลเลอร์เลยอ้าวแล้วก็น้ำไปด้วยน้ำมีเหลือเปล่า น้ำหมด น้ำพอมีอยู่เนาะโอเคจ้าขอบคุณนะ ขอบคุณจ้าขอบคุณจ้า ไป อะไรนะ แอบดูอยู่ด้วย ไปไหนจ๊ะเนี่ย
ฝากให้การได้
อะไรอ่ะ
ได้ผมฝากหลวงปู่เราโยนไปด้วย
คืออะไรจ๊ะเนี่ยเอาอะไรมาให้อ่ะ
ไปชายแดนบ่อยไม่ได้เหรอ
ชายแดนบ่อย
ลุงระวังมือถือตกนะ
อะไร
น้ำล้นแล้วมาบ้านนะเดี๋ยว
นี่อะไรจ๊ะเนี่ย
ของปู่ธรรมโชติครับผม
ปู่ธรรมโชติ
ครับมาถึงก็ลงจากบ้านมา
ขอบคุณมากได้ของยัง
ต้นครับได้แล้วครับนี่ไง
โอเคแลกกันนะขอบคุณจ้าขอบคุณจ้า
ชอบอยู่
ขอบคุณมากขอบคุณมากโอเค
ดูแลตอนนี้เป็น
พระอาจารย์ธรรมโชติเหรอ
ครับผมวัดโพเก้าต้นเนี่ยครับ
โอ้ของแท้ของแท้
ครับปลุกเสกดี
ขอบคุณนะพี่นะจ้าเดินทางปลอดภัยนะ
โอเคพกติดรถไปเขมรได้
จ้าจ้าขอบ
แล้วคดีเป็นไง
ไหวอยู่จ้า